สมรภูมิวอเตอร์ลู ความพ่ายแพ้สุดท้ายของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง วันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า สมรภูมิวอเตอร์ลู ความพ่ายแพ้สุดท้ายของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง หลังจากที่จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งได้เสด็จหนีออกจากเกาะเอลบาที่ซึ่งเขาถูกเนรเทศไปด้วยเหตุของสนธิสัญญาฟงแตนโบล ว่าด้วยสนธิสัญญาที่จักรพรรดินโปเลียนถูกบังคับในลงนามเนื่องจากเป็นผู้แพ้สงครามสหพันธมิตรที่หกโดยจะเรียกช่วงที่จักรพรรดินโปเลียนหนีออกมานั้นว่ายุคสมัยร้อยวัน เป็นช่วงที่จักรพรรดินโปเลียนได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งโดยอ้างถึงความไม่พอใจของทหารและประชาชนชาวฝรั่งเศสต่อนโยบายการฟื้นฟูพระราชอำนาจของราชวงศ์บูบง ที่เป็นราชวงศ์ที่สำคัญในแถบยุโรปของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบแปด โดยประชาชนหวาดกลัวว่าจะมีการกลับมาใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในการปกครองหลังจากโค่นล้มและเปลี่ยนไปใช้ระบอบสาธารณรัฐตั้งแต่การปฏิวัติฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งการกลับมาของจักรพรรดินโปเลียนนั้นเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน อีกทั้งทหารที่พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบแปด ส่งมาสกัดกั้นจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งก็ยังเข้าสมทบกับกลุ่มของจักรพรรดินโปเลียน จนทำให้พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบแปด เกิดความหวาดกลัวในประชาชนและเสด็จหนีออกจากกรุงปารีสไปที่เมืองกอง การกลับมาครองอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งนั้นไม่เป็นที่พอใจของกลุ่มประเทศมหาอำนาจยุโรปณขณะนั้นคืออังกฤษปรัสเซียออสเตรียและรัสเซียเสียเท่าไหร่ในการประชุมใหญ่แห่งเวียนนาปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ทั้งสี่ประเทศมหาอำนาจนั้นต้องการที่จะรื้อฟื้นสนธิสัญญาโชมงที่ลงนามไว้เมื่อวันที่ เก้า มีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ซึ่งมีใจความสำคัญที่ว่าด้วยการร่วมมือกันล้มล้างพระราชอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งและป้องกันไม่ให้ราชวงศ์โบนาปาร์ตนั้นกลับมาขึ้นครองราชย์ในฝรั่งเศสได้อีก โดยทั้งสี่ประเทศซึ่งมีความขัดแย้งกันในการสร้างดุลอำนาจในยุโรปกันก่อนหน้านี้ จำต้องผนึกกำลังและร่วมมือกันในการปราบปรามอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งและฝรั่งเศสลงช่วงสมัยร้อยวันของจักรพรรดินโปเลียนนี้ โดยจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งนั้นไม่ประสงค์ที่จะทำสงครามแล้ว แต่สี่ประเทศมหาอำนาจนั้นไม่คิดที่จะเชื่อและต้องการที่จะขจัดอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งอย่างเดียว ในตอนแรกนั้นกองทัพสัมพันธมิตรประกอบไปด้วยกองทัพอังกฤษ หนึ่งแสน คนนำโดยนายพลอาเธอร์เวลสลีย์อาดยุคแห่งเวลลิงตันและกองทัพรัสเซีย หนึ่งแสนสองหมื่น คนนำโดยนายพลเกบฮาร์ดเลเบอร์เรซอฟอนบอลือเชอร์ได้วางแผนที่จะรวมตัวเพื่อที่จะเข้าโจมตีฝรั่งเศสที่ประเทศเบลเยียม ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดการรบที่สมรภูมิวอเตอร์ลูสองวันคือวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กองทัพของฝรั่งเศสและกองทัพของสัมพันธมิตรก็มีการปะทะมาแล้วคือสมรภูมิที่ลิงยีและกาตอบรา จนในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งมีความตั้งใจที่จะโจมตีกองทัพของดยุคแห่งเวลลิงตันที่ตั้งมั่นอยู่ที่ที่ราบบนเนินแชงชองใกล้กับตำบลวอเตอร์ลูโดยที่จักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งนั้นเริ่มเปิดฉากโจมตีดยุคแห่งเวลลิงตันก่อนในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งในขณะที่ทำการสู้กับกองทัพอังกฤษอยู่นั้น กองทัพรัสเซียที่นำโดยนายพลบลือเชอก็เข้ามาเสริมกับกองทัพอังกฤษอีกทาง ทำให้กองทัพฝรั่งเศสนั้นต้องแบ่งกำลังไปสู้กับกองทัพรัสเซีย นั่นทำให้กองทัพของฝรั่งเศสมีความอ่อนแอลง และได้รับความพ่ายแพ้จนต้องรีบรุดถอยร่นกลับไปที่ปารีส การกลับไปตั้งหลักของจักรพรรดินโปเลียนนั้น เพื่อที่จะวางแผนในการโจมตีครั้งต่อไป แต่ว่าทางสมาชิกสภาผู้แทนนั้นไม่เห็นด้วยในความพ่ายแพ้และต่อต้านจักรพรรดินโปเลียน จนกระทั่งมีการบีบให้จักรพรรดินั้นสละราชย์และให้พระเจ้าหลุยที่ สิบแปด กลับมาครองราชย์ฝรั่งเศสอีกครั้ง ทางจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งนั้นในตอนแรกมีความตั้งใจที่จะเนรเทศตัวเองไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาโดยเรือรอชอฟอร์ตแต่ถูกทางประเทศอังกฤษนั้นสกัดกั้นไว้เสียก่อน ทำให้จักรพรรดินโปเลียนต้องยอมจำนน และทางอังกฤษก็เนรเทศพระองค์ไปอยู่ที่เกาะเซนต์เฮเลนา นับเป็นจุดสิ้นสุดแห่งสมัยร้อยวันและอำนาจของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งอย่างแท้จริง